ปัจจุบันเทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นนะครับ ความรู้เยอะขึ้น จะมาตรวจแค่ แอล ดี แอล อย่างเดียว เอช ดี แอล อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราควรจะต้องตรวจไลโปโปรตีน A หรือไลโป little a เนี่ยสักหนึ่งครั้งครับผม จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งของมันจะมากจะน้อยเนี่ยมันถูกกำหนดโดยปัจจัยของพันธุกรรมนะครับผม เวลาพูดถึงเรื่องของ Advanced Lipid Panel นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลย เดี๋ยวเรามาดูรายตัวดีกว่านะครับ พูดหมดคงไม่ไหว ยกตัวอย่างตัวฮิตๆดีกว่านะครับ เราคงเคยได้ยินพวก เอช ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ Total Cholesterol ไขมันรวม หรือแม้แม้กระทั่งตัวที่ร้ายกาจที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล นะครับ ใครเคยได้ยินเรื่องของ Lipoprotein A บ้างครับ สมัยก่อนไม่ค่อยมีคนพูดถึงเยอะนะครับ แต่มันได้รับการค้นพบนะครับ แล้วก็พูดกันในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ หรือคุณหมอหัวใจนะครับมาหลายสิบปีแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นเมล็ดไขมันที่มีโมเลกุลหรือว่า particle เนี่ยครับเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มาก มันน่าจะเป็นญาติๆกันกับ แอล ดี แอล เนี่ยแหละครับผม แต่มันมีความร้ายกาจมากเลยนะครับ ที่เราเรียกว่าไลโปโปรตีน A นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งของมันจะมากจะน้อยเนี่ยมันถูกกำหนดโดยปัจจัยของพันธุกรรมนะครับผม แล้วทำไมมันดูร้ายกาจขนาดนี้ทำไมคุณหมอไม่มีการพูดถึงล่ะ เพราะปัจจุบันเทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้นนะครับ ความรู้เยอะขึ้น จะมาตรวจแค่ แอล ดี แอล อย่างเดียว เอช ดี แอล อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วครับ เชื่อไหมครับว่าในบางประเทศนะครับมีการพูดถึงถึงขนาดที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเราควรจะต้องตรวจไลโปโปรตีน A หรือไลโป little a เนี่ยสักหนึ่งครั้งครับผม แม้กระทั่งในบางครั้งนะครับเราดูคนไข้นะครับอย่างตัวเองเป็นหมอนะครับถ้าความเสี่ยงก้ำกึ่ง มาดูว่าเขามีความเสี่ยงสูงหรือเปล่า สูงพอไหมที่เราจะต้องเชียร์ให้เขารับประทานยานะครับหรือว่าไม่ต้องสูงมากต่ำหน่อยรอได้นะครับไลโป little a หรือไลโปโปรตีน A นะครับก็เป็นหนึ่งใน Advanced Lipid Panel ถามว่ามีตัวอื่นอีกไหมมีครับผมอาจจะมี ApoB นะครับผมซึ่งก็เป็นลักษณะของไขมันที่มีส่วนประกอบของโปรตีนด้วย ตัวต่างๆเหล่านี้ครับก็จะมีค่าชัดเจนนะครับที่เราเอามาช่วยในการที่จะตัดสินใจนะครับว่าเราควรที่จะจัดกลุ่มคนไข้ไปในความเสี่ยงสูงความเสี่ยงต่ำเป็นต้นนะครับผมมีอะไรอีกครับอาจจะมีเรื่องของพวกค่าอักเสบต่างๆนะครับหลายท่านที่สนอกสนใจสาขานี้ก็จะเคยได้ยินเรื่องของ High Sensitivity ซี อาร์ พี นะครับผมพวกค่าอักเสบต่างๆนะครับมันก็บางทีเอามาขมวดรวมนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในกลุ่มที่คุณหมอนะครับก็นำเสนอให้กับคนที่มาหาแล้วก็เป็นคนไข้หรือผู้มารับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็น check up ประจำปีเนี่ยได้รับการตรวจครับผมทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็อยู่ในกลุ่มที่เราเรียก Advanced Lipid Panel ครับผม